ดังนั้นการเจริญมุทิตาจิต หมายความว่า ถ้าเราเข้าใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาบุคคลที่ถูกยกยอปอปั้นว่าคนนั้นชื่นชมจังทำไมคนนี้เก่งจังทำไมเก่งกว่าเราแบบนั้นการที่เราจะวางอารมณ์ตรงนี้ได้ มันคือมองเห็นเหตุและผลตามความเป็นจริงว่าถ้าเขาไม่สร้างเหตุที่เป็นไปตามแบบนี้ ผลเขาก็ไม่ได้แบบนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าเราไม่ได้สร้างเหตุมาแบบนี้ เราไม่ได้สร้างเหตุมาเพื่อจะรวย เราจะรวยได้ยังไงถูกไหมครับถ้าเราสร้างเหตุเพื่อที่จะไม่มาเกิด เราก็ไม่กลับมาเกิด ดังนั้นการสร้างเหตุแต่ละคนมันขึ้นอยู่กับความพอใจของดวงจิตแต่ละดวง ถ้าดวงจิตดวงนั้นพอใจที่จะมาเพื่อที่จะรวย เราจะจำเป็นต้องอิจฉาเขาไหมเขามาเพื่อที่จะรวยเขาสร้างเหตุถูกต้องแล้ว แล้วเขาก็รวยสิ่งที่เราจะทำได้คือโมทนาบุญกับเขา เขาทำบุญมาเยอะเขาก็ได้สิ่งที่ตอบแทนไปนั่นถูกต้องแล้ว หรือถ้าเขาฝึกในการที่เขาจะเห็นอะไรต่างๆนานา เขาทำมาเยอะเขาฝึกมาดีและผลมันเกิดกับเขาแล้ว เราก็โมทนากับเขาถ้าเราอยากทำได้เหมือนเขา เราก็ควรที่จะทำพอใจในสิ่งที่เขาทำแล้วเราก็ทำตามเขาก็แค่นั้นเอง ดังนั้นการที่บุคคลที่จะวางใจในเรื่องของการมุทิตาจิตได้ เราจึงพอใจในสิ่งที่เรามี ใช้คำว่าพอใจในสิ่งที่เรามี เราทำอะไรได้มากบ้างน้อยบ้างเราพอใจในสิ่งที่เรามี เราจึงไม่ความเป็นมานะที่จะไปเทียบเขาเทียบเราไปอิจฉาเขาอิจฉาสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอิจฉาว่าเขาทำไมเก่งกว่าอิจฉาว่าทำไมเขาดีกว่าทำไม หน้าที่การงานเขาดีกว่า อารมณ์ตรงนี้มันจะฟุ้งน้อยลง พออารมณ์ตรงนี้ฟุ้งน้อยลงปุ๊บความเป็นมานะทิฏฐิ ความไปเทียบเขาเทียบเราไปยกตนข่มท่านมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้จิตเกิดความสงบเกิดความตั้งมั่น พอจิตเกิดความสงบเกิดความตั้งมั่นปุ๊บมันดันย้อนกลับ มาถามใจของตัวเราเองว่าศีลของเรารักษาเพียงพอแล้วหรือยังทานของเรารักษาเพียงพอแล้วหรือยังถ้าพอแล้วจิตมันจะวิ่งกลับเข้าไปสู่อารมณ์อุเบกขา คือความพอใจความวางเฉยในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรา